เอาเหลือครับเหลือ วันนี้ระยะไทยๆ ขอบคุณครับ วันนี้มานั่งหล่อๆเท่ๆ แอคชั่นกันสักหน่อยครับ นี่ หล่อไหมครับท่านี้ครับ เท่หรือเปล่า บายบาย อยากจะถ่ายรูปท่านี้กับพลายชมพูครับ จบจากการแสดง ขอบคุณนะครับ ติดต่อได้ นี่ เอาละครับ วันนี้ขาดลอยไปเลยครับ รายการต่อไปครับ พนักงานของเรานำกระดาษขาวๆ มาวางไว้ครับ มาตั้งไว้ รายการนี้นะครับ จะให้สองดาราน้องช้างรับหน้าที่วาดรูปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ช้างวาดรูปนะครับ ท่านผู้ชมอย่าเอานักกีฬาช้างของเราไปเปรียบเทียบกับมนุษย์คนเรา เพราะว่าน้องช้างใช้งวงวาดไม่มีมือ วันนี้จะวาดรูปอะไรสวยงามขนาดไหน หรือว่าท่านผู้ชมครับ อยากจะได้ภาพวาดสองภาพนี้ไปติดไว้ในครัวเรือน ติดไว้ที่ห้องรับแขกที่บ้าน น้องช้างวาดเสร็จสรรพเรียบร้อย ถูกอกพอใจท่านใดครับ ยกไม้ยกมือจองได้นะครับ สองดาราวาดรูปวาดกันไป